อีกหนึ่งข่าวคุณผู้ชมนะครับสำหรับคุณฮายอาภาพร งานนี้ถอยรถป้ายแดงนะครับ แต่ที่คนไปโฟกัสเนี่ยก็คือโฟกัสในชื่อของรถป้ายแดงคันใหม่ ชื่อว่าน้องสวยแล้วก็รวยมาก
เลิศ
ล่าสุดนะครับฮายอาภาพรได้ไปรับรถป้ายแดงที่เพิ่งถอยออกมานะครับ พร้อมกับน้องสาวแล้วก็คุณแม่ที่ไปนั่งเจิมรถให้กับลูกสาวเป็นคนแรก งานนี้ต้องบอกว่าคุณแม่เนี่ยยิ้มดีใจไปกับลูกสาวคนเก่ง พร้อมกับแคปชั่นที่พี่ฮายอาภาพรเนี่ยได้โพสต์ผ่านทางอินสตาแกรมนะครับ ได้ฤกษ์งามยามดีน้องชื่อว่าแฮชแท็กน้องสวยแล้วก็รวยมากแฮชแท็กไปขนเงินขนทองเข้าบ้านกันนะจ๊ะ
เลิศ ค่ะ
ลูกสาวแม่
เลิศ
อะและโพสต์ต่อมานะครับคุณฮายอาภาพรเนี่ยก็บอกว่าปังไม่ไหว เพราะว่าเลขทะเบียน สี่สิบ ให้โชคเลยทันที
อ่ะ โอ้โห
และแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยต่างแสดงความยินดีกับรถคันใหม่ป้ายแดงของพี่ฮายอาภาพรกันอย่างมากมายเลยคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ
ถอยมาปุ๊บน้องสวยและรวยมากให้โชคเลยน้องฝน
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยต้องบอกว่าพี่ฮายเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในกูรูนะ
จ้ะ
กูรูแบบว่าให้เลขอ่ะ
ด้านหวยไงเป็นเจ้าแม่แบบเป็นเจ้าแม่หวยเจ้าแม่ใบ้หวยอะไรอย่างเงี้ยเพราะคนจะติดตามในกวนของเขาจะมีพี่พี่ไฮ
เอ อ พี่สุนาร
พี่สุนารีอะไรอย่างเงี้ยไงแล้วก็
ี มนต์สิทธิ์คำสร้อย
พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อย
อ๋อ
เอ่อแล้วก็อีกคนหนึ่งใครนะ
ใคร
พี่ที่เป็นคู่จิ้นเขาอะผู้ชายอะ
ยิ่งยงเหรอ
เออเออพี่ยิ่งยงด้วยไหมพี่ยิ่งยงมาทางนี้เหรอ
ไม่แน่ใจ
เหรอ เออพี่ยิ่งยงมาด้วยนะ
เออ นะ
เออ
อ่ะ น้องสวยรวยมากคุณผู้ชมนะครับ ไปขนเงินขนทองมาให้แม่นะลูกสาว
ค่ะ
พี่ไฮได้โพสต์ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของพี่ฮายอาภาพรนะครับ
โอ้โห
นะ
ป้ายแดงเลยนะ
ป้ายแดงเลย
อ่ะงวดนี้อีกตัวหนึ่งก็ลองดูสิ
ลองดู
ตอนแรกด้านหน้าใช่ไหมสี่ศูนย์ใช่ไหมล่ะเออเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งน่ะฉันเห็นน่ะสองสองเปล่า
ใช่ไหม เธอเห็นไหม
เห็น
เออ นะ ก็ลองเสี่ยงเสี่ยงโชคดูคุณผู้ชมนะครับ เผื่อจะมีโชคนะครับ